สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ ทางโรงพิมพ์ บีพีเค พริ้นติ้ง ของเรานะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับงานแคตตาล็อกและงานโบรชัวร์กันค่ะ งานแคตตาล็อกนะคะ เป็นสิ่งพิมพ์ที่มีความหลากหลายค่ะ ใช้สำหรับการแสดงรายการสินค้า ทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าหรือบริการรายปี สำหรับให้ลูกค้านะคะ ใช้อ้างอิง สะดวกสำหรับการเสนอขายสินค้า หรือบริการที่ต้องการส่งเสริมการขายค่ะ ไม่มีรูปแบบและลักษณะที่แน่นอนค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อสร้างความแตกต่างค่ะ และประโยชน์ในการใช้งานที่แตกต่างกัน โดยส่วนมากนะคะ จะเป็นการพับหรือการเข้าเล่มแบบหนังสือค่ะ
มาต่อกันที่โบรชัวร์กันเลยค่ะ โบรชัวร์นะคะ จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าหรือบริษัทค่ะ กำหนดหัวข้อที่จะบรรจุลงในโบรชัวร์ กำหนดช่องทางการแจกจ่าย เช่น แจกหน้าร้าน แจกตามศูนย์การค้าต่างๆ หรือส่งไปรษณีย์ถึงลูกค้าโดยตรง กำหนดแผนและช่วงเวลาการแจกจ่ายและท้ายสุดนะคะ จะตั้งความคาดหวังอาจรวมไปถึงการรับรู้หรือการตอกย้ำความนึกคิดในผลิตภัณฑ์ หรือการบริการนั้นๆด้วย โรงพิมพ์ บีพีเค พริ้นติ้ง ของเรานะคะ ยังรับทำและรับผลิตแคตตาล็อกและโบรชัวร์ทุกชนิดด้วยค่ะ ระบบที่ใช้ในการผลิตนะคะ เราจะใช้ระบบ Offset และ Digital Offset ค่ะ ขนาดมาตรฐานนะคะ จะมีขนาด 21 คูณ 29.7 เซน หรือ custom ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยค่ะ กระดาษที่ใช้ในการผลิตนะคะ จะมีกระดาษปอนด์ 70-120 แกรม กระดาษอาร์ตการ์ด 85-310 แกรม กระดาษการ์ดขาว 120-310 แกรมค่ะ เทคนิคการพิมพ์พิเศษสำหรับแคตตาล็อกและโบรชัวร์นะคะ จะมีการเคลือบ UV เคลือบด้าน เคลือบมัน เคลือบ spot UV ปั๊มนูน ปั๊มทอง ปั๊มเงิน ปั๊มสีพิเศษ สีพิเศษ สีสะท้อนแสง หรือว่าสีเฉพาะค่ะ แล้วก็จะมีการพับ การไดคัต การเข้าเล่มใส่สันกาว การเข้าเล่มมุงหลังคา และการใส่ห่วงกระดูกงูค่ะ
ทุกคนสามารถทักสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดหรือเข้าไปชมตัวอย่างได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ของเราได้เลยค่ะ และเราขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆของเรา เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆของงานพิมพ์ที่น่าสนใจในวิดีโอต่อๆไป อย่าลืมนะคะ มาที่เดียวได้ครบจบทุกงาน ต้องโรงพิมพ์ บีพีเค พริ้นติ้ง เท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ